สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้ก็โอ้โหหายไปหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าคือตอนนี้อยู่ใน การ training นะคะ ค่อนข้างที่จะ โหดมากๆ คือว่าคือโค้ชไม่มีเวลา คือโค้ชไม่มีเวลาในการที่จะใช้โทรศัพท์นะคะ เพราะว่าคือช่วงตลอดการทำกิจกรรมเนี่ยจะไม่มีการใช้โทรศัพท์เลยนะคะ ก็วันนี้แต่ว่าวันนี้มีโอกาสเพราะว่าเป็นการ training วันที่ 2 เขาก็เลยแบบว่า พามา ล่องเรือล่องเรือสำราญนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ เขาเรียกอะไรนะเขื่อนน้ำงึมอะค่ะที่ประเทศลาวนะคะ ก็ สวยมากๆเลยนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆ แต่ว่าก็ร้อนมากๆ ร้อนมากๆ อันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบข้างคือทุกคนก็กำลังเซลฟี่ถ่ายรูปกันอยู่อันนี้คือเราเข้ามา ถ่ายรูปบนเรือนะคะ ข้างบนเรือก็ดูบรรยากาศนะคะ สวยมากนะคะ เรือมีเรือสองลำนะคะมาคู่กันนะคะก็อันนี้เลยแบบว่าคือแวะมาทักทายทุกคน นะคะ สนุกมากๆ แล้วก็การ training คือได้ความรู้มากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปแบ่งปันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ตัวบึ้ม